ปฏิกิริยารีดอกซ์คือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกันเกิดขึ้น และเมื่อมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอน ก็จะส่งผลให้เลขออกซิเดชันของสารนั้นเปลี่ยนแปลงไป โดยสารที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น มันจะเกิดจากการให้อิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ และจะเรียกตัวนั้นว่าตัว reduce ค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ reducing agent นะคะ และสารที่มันมีเลขออกซิเดชันลดลงนะคะ เกิดจากการที่รับอิเล็กตรอนเข้ามาค่ะ จะเรียกว่าตัว oxidize หรือ oxidizing agent นะคะ เราสมมุติให้ไม่ให้ x เป็นตัว reduce และ y ion เป็นตัว oxidize นะคะ ในปฏิกิริยารีดอกนี้ เราก็สามารถเขียนสมการรีดอกได้ดังนี้ค่ะ เรามาลองหาเลขออกซิเดชันของ x และ y ในปฏิกิริยานี้ก่อนนะคะ x มันเป็นธาตุอิสระ หมายความว่าเลขออกซิเดชันของเขาจะเป็นเท่าไหร่ลูก จะเป็น ศูนย์ y บวก แสดงว่าเป็นไอออนถูกไหมคะ เลขออกซิเดชันก็จะเท่ากับประจุที่แสดง นั่นก็คือเป็นบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ มาดูที่ผลิตภัณฑ์กันบ้าง มันเป็นไอออนใช่ไหม x บวก แสดงว่าเลขออกซิเดชันก็จะเท่ากับบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วน y ที่สารผลิตภัณฑ์ เขาเป็นธาตุอิสระ เขาอยู่เดี่ยวๆ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของเขาก็จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ลองจับคู่ดูค่ะว่าที่ x ที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ และที่ผลิตภัณฑ์มีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งค่ะ นั่นหมายความว่าเลขออกซิเดชันของเขาเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นหนึ่งตัวค่ะ มาดูที่สาร Y กันบ้าง จากสารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง และมาดูที่ผลิตภัณฑ์ค่ะ เลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่คะ เลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ จากบวกหนึ่งมาเป็นศูนย์ แสดงว่าเลขออกซิเดชันลดลงนะคะ ลดลงหนึ่ง ตัวที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น จะเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัว reduce ซึ่งมันเกิดจากการที่ให้อิเล็กตรอน เราก็จะเรียก x ตัวนี้ที่สารตั้งต้นว่าตัว reduce นะคะ ส่วนสารที่มีเลขออกซิเดชันลดลง เราจะเรียกสารตัวนี้ว่า ตัว ออกซิไดซ์นะคะ ให้โฟกัสที่สารตั้งต้นนะ เห็นไหม สารตั้งต้น X จากเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์กลายมาเป็นบวกหนึ่งแสดงว่าเพิ่มขึ้นหนึ่งเมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่งตรงนี้เราจะเรียกสารตัวนี้ว่าตัว reduce ค่ะ และเช่นเดียวกันสาร Y เมื่อก่อนเป็น Y ไอออนเป็นบวกหนึ่ง และพอเกิดปฏิกิริยาเสร็จสิ้นจะเกิดเป็น Y ที่เป็นธาตุอิสระ เลขออกซิเดชันของเขาลดลง เมื่อเลขออกซิเดชันลดลงเราจะเรียกสารตัวนั้นว่าตัวเราจะเรียก Y บวกตัวนี้ว่าเป็นตัวออกซิไดซ์นั่นเองค่ะ ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปแล้วขั้นต้นว่าปฏิกิริยารีดอกซ์เราสามารถแบ่งได้เป็นสองปฏิกิริยาย่อยด้วยกันใช่ไหมคือหนึ่งครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันสองคือครึ่งปฏิกิริยารีดักชัน มาดูกันว่าที่ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันมีปฏิกิริยาเป็นยังไงนะคะเห็นไหมคะว่าจาก x มันก็จะเกิดเป็น x บวก แสดงว่าสาร x ตัวนี้เขาเป็นยังไงคะเขาให้อิเล็กตรอนเมื่อให้อิเล็กตรอนปุ๊บน้องเขาจะเปลี่ยนตัวเองมาเป็น x บวกนั่นเองค่ะ แสดงว่าที่ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นการให้อิเล็กตรอนนะคะ และ เลขออกซิเดชันของสารเป็นยังไงคะจากศูนย์มาเป็นบวกหนึ่งแสดงว่าเลขออกซิเดชัน เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น และมาดูที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันกันบ้างที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชัน จากเมื่อก่อนสารตั้งต้นเป็น Y ไอออนคือเลขออกซิเดชันบวกหนึ่งใช่ไหมคะ และเมื่อเขารับอิเล็กตรอนปุ๊บ จะเกิดเป็น Y ที่เป็นโลหะซึ่งมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ แสดงว่าที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันมีการให้หรือรับอิเล็กตรอนมีการรับอิเล็กตรอนค่ะและเมื่อรับปุ๊บส่งผลให้เลขออกซิเดชันเป็นยังไงคะ เลขออกซิเดชันของสารตั้งต้นนั้นลดลง หรืออาจจะจำง่ายๆว่าที่ ออก ออก แล้วก็เพิ่ม ออกตรงนี้หมายความว่าอะไรคะออกหมายความว่าครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันออกอะไรออกไปอิเล็กตรอนออกไปนั่นก็คือเป็นการจ่ายอิเล็กตรอนค่ะอะไรเพิ่มคะเลขออกซิเดชันของสารนั้นเพิ่มขึ้นค่ะ และที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันกันบ้างนะคะที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันก็จะให้จำได้ว่าป รี รับ แล้วก็ลดค่ะ Re หมายความว่าครึ่งปฏิกิริยา reduction รับนี่คือรับอะไรคะ รับอิเล็กตรอนค่ะ อะไรลดเอ่ย เลขออกซิเดชันของสารลดลงนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกรอบ ปฏิกิริยาออกซิเดชันจำว่าออกออกเพิ่ม ออกหมายความว่าเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเลขออกซิเดชันออกไป ก็คือเป็นการจ่ายอิเล็กตรอน เป็นครึ่งปฏิกิริยาที่มีการจ่ายอิเล็กตรอน เมื่อจ่ายอิเล็กตรอนก็จะส่งผลให้เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนปฏิกิริยา reduction ท่องว่า re รับ ลด re หมายความว่าเป็นครึ่งปฏิกิริยา reduction รับหมายความว่าเป็นครึ่งปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน เมื่อเป็นครึ่งปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนนะคะ ส่งผลให้เลขออกซิเดชันของสารนั้นลดลงนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างอันนี้กันบ้าง เป็นปฏิกิริยารีดอกระหว่างโลหะสังกะสีกับสารละลาย copper two sulfate นะคะ อันดับแรกก่อน การที่เราจะรู้ได้ว่าปฏิกิริยาที่เรากำลังสนใจตรงนี้ค่ะ เป็นปฏิกิริยารีดอกไหมขั้นแรกก็คือหนึ่งหาเลขออกซิเดชันของสารที่อยู่ในปฏิกิริยาก่อนนะคะ โลหะซิงค์โลหะสังกะสี เป็นธาตุอิสระใช่ไหมที่สารตั้งต้นตัวนี้ แสดงว่าเลขออกซิเดชันของเขาจะเป็นเท่าไหร่คะ จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมา copper two sulfate อ่าออกซิเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสองแต่น้องเขามีกี่ตัว น้องเขามีสี่ตัวแสดงว่าประจุไฟฟ้ารวมของมันเป็นลบแปดนั่นเองค่ะ เห็นไหม ส่วนซัลเฟอร์จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหก จากนั้นสารละลาย copper two sulfate รวมกันจะต้องเป็นศูนย์ถูกต้องไหม ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้ว ลบแปดบวกหกเท่ากับลบสอง ลบสองบวกอะไรให้เท่ากับศูนย์ ลบสองก็ต้องบวกสองไป และจะเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ และมาดูที่สารผลิตภัณฑ์กันบ้าง ตัวไหนที่เราสามารถหาเลขออกซิเดชันได้ง่ายที่สุด copper ตัวนี้ใช่ไหม เพราะเขาเป็นธาตุอิสระ เลขออกซิเดชันของเขาก็จะเป็นศูนย์นะคะ ส่วน zinc two sulfate ค่ะ เดิมเลย ออกซิเจน โดยส่วนใหญ่มีเลขออกซิเดชันเป็นลบสองใช่ไหมคะ มีกี่ตัว มีสี่ตัว ประจุไฟฟ้ารวมก็จะเป็นลบแปดค่ะ ซัลเฟอร์ค่ะ เป็นเลขออกซิเดชันบวกหกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ซิงค์จะมีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้รวม ตอนนี้คือสารประกอบจะต้องรวมกันให้ได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหม มีลบแปดบวกหกเท่ากับลบสอง ลบสองบวกอะไรให้เท่ากับศูนย์คะ ลบสองก็จะต้องบวกสองให้เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ทีนี้ดู ซิงค์ที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ พอที่ผลิตภัณฑ์มีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่คะ เป็นบวกสองค่ะ ส่วน copper บ้าง ที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสอง และที่ผลิตภัณฑ์จะมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ เห็นไหมว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันลดลง ถ้ามันเป็นถ้าเลขออกซิเดชันของมันลดลง แสดงว่า จะเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกจะเป็นครึ่งปฏิกิริยารีดักชันเนื่องจากว่า re รับลด เห็นไหม copper สองบวก มันมีการรับอิเล็กตรอน ส่งผลให้เลขออกซิเดชันเป็นยังไงคะ ลดลงนั่นเองค่ะ ส่วน ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันก็จะมี zinc ที่เป็นโลหะ แล้วก็มันมีการจ่ายอิเล็กตรอน เมื่อจ่ายอิเล็กตรอนส่งผลให้เลขออกซิเดชันของโลหะ zinc นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสองบวกนั่นเองค่ะ ทีนี้สังเกตนิดนึงว่าสารที่เขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะณตรงนี้คืออะไรที่เขาไม่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเห็นไหม นั่นคือซัลเฟตสองลบเห็นไหมเลขออกซิเดชันของเขายังคงเท่าเดิมเลย เราจะไม่ต้องนำมาเขียนในครึ่งปฏิกิริยากันนะคะ เนื่องจากว่าทั้งซัลเฟอร์และออกซิเจนนั้นเลขออกซิเดชันของเขาไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันมารวมกับครึ่งปฏิกิริยารีดักชันก็จะได้เป็นปฏิกิริยารีดอกดังนี้ค่ะ ถามว่ารวมกันยังไง ครูลองรวมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ที่ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันสารตั้งต้นมีกี่ตัว มีตัวเดียวคือ zinc ถูกไหม ขออนุญาตไม่เขียนสถานะนะคะ และที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันสารตั้งต้นมีกี่ตัวคะ มีสองตัวคือ copper สองบวก กับอะไรคะ กับสองอิเล็กตรอนใช่ไหม ทีนี้มาดูที่ผลิตภัณฑ์กันบ้าง ที่ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันมีกี่ตัว มีสองตัวคือ zinc สองบวก บวกกับอะไรคะ บวกกับสองอิเล็กตรอนใช่ไหม และที่ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันมีสารกี่ตัวคะ มีหนึ่งตัวคือ copper โลหะ copper อย่างเดียว ทีนี้พอนำมารวมกัน เห็นไหมว่าที่สารตั้งต้น มันมีตัวไหนที่ซ้ำกับผลิตภัณฑ์อยู่ นี่อิเล็กตรอนสองอิเล็กตรอน นักเรียนก็สามารถที่จะหักล้างสองอิเล็กตรอนนี้ได้ และสุดท้ายจะได้เป็นสมการสุทธิที่ว่า zinc บวกกับ copper สองบวก เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ zinc สองบวกบวกกับโลหะ copper นั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็จะตรงกับผลิตตรงกับสมการที่เขียนไว้ด้านล่างนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมมันคือตัวเดียวกัน ค่ะ โอเค สำหรับเรื่องของปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ สรุปสั้นๆได้ว่าปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ คือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอน ส่งผลให้เลขออกซิเดชันของสารนั้นเปลี่ยนแปลงไป โดยสารที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น จะอยู่ในครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน เพราะเราท่องได้ว่าออกออกเพิ่ม โดยสารที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เกิดจากการที่มันให้อิเล็กตรอน เราจะเรียกสารตัวนั้นว่าตัว reduce สารปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอน มันจะอยู่ในปฏิกิริยาออกซิเดชัน เพราะท่องได้ว่าออกออกเพิ่ม ออกคือครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน ออกแสดงว่ามีการให้อิเล็กตรอน ส่งผลให้เลขออกซิเดชันนั้นเพิ่มขึ้น ส่วนสารที่มีเลขออกซิเดชันลดลงนะคะ เราจะเรียกว่าตัวออกซิไดซ์ ซึ่งจะอยู่ในครึ่งปฏิกิริยา reduction นะคะ เพราะท่องได้ว่า re รับ ลด หมายความว่าครึ่งปฏิกิริยา reduction มีการรับอิเล็กตรอนเข้ามา ส่งผลให้เลขออกซิเดชันของเรานั้นลดลงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าตัวออกซิไดซ์นะคะ จะเป็นสารที่อยู่ในครึ่งปฏิกิริยา reduction และตัว reduce นะคะ จะเป็นสารที่อยู่ในปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองค่ะ